สวัสดีครับผมครับผมครับผมนะครับพบกับกำนันโอนะฮะวันนี้เรามาป่วนอยู่กลางแม่น้ำกันเลยนะครับนี่บนเนื้อที่นะครับ แปลงนี้เป็นบ่อน้ำสามสิบไร่นะ ถ้าเกิดใครติดตามชมนะครับ ก็จะเห็นหลายๆ อี พี เลยที่เราเดินบนภาคดินเดินรอบ ขอบสระนี้เลยนะครับ แปลงนี้ยังอยู่นะครับ ก็มีคนเข้ามา ชมกันหลายท่านเหมือนกันนะครับ บางคนก็กู้บ้าง บางคนก็รอการตัดสินใจนะครับ เราก็ไม่รีรอนะฮะก็มาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะฮะ เหมือนหนังสักตอนนึงนะฮะต้องเอาจนจบจนอวสานให้ได้นะครับ โดยการปิดการขายให้ได้ อันนี้ผมก็อยู่กลางบึงเลยฮะ โดยมี พลพายนะฮะ ไม่ใช่พลขับนี่ อันนี้อยู่กลางบึงจริงๆนี่ เฮียตีเฮียตีเจ้าเดิมนะครับ จะใช้บริการไม่ตัดหญ้าถางป่าก็พายเรือขับรถนี่แหละฮะ อ่า มันเป็นตอนนี้ยังระดับน้ำยังลึกอยู่นะครับ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะ อ่าตำบล เขาเรียกตำบลอะไรอ่ะแถวนี้ไม่ถึงปากน้ำอ่ะ เอาไปว่าจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วกัน ถ้าใครที่กำลังมองหาพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำจะทำฟิชชิ่งทำรีสอร์ททำร้านอาหารทำ ปลูกป่าให้รอบ กิจการทางน้ำอะไรเงี้ยกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยก็ลองมาชมแปลงนี้ดูนะครับ สวยแต่บอกก่อนนะว่า เนื้อที่ข้างบนอ่ะมันก็จะมีเหลือประมาณสักเจ็ดไร่แต่ไม่ได้รวมกันที่เดียวเจ็ดไร่นี่คือกระจายกันอยู่นะครับแต่จุดหลักๆเลยอยู่ตรงต้นมหาโชคเนี่ยประมาณสักสองไร่สามไร่ได้นะก็อยากจะให้มาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันกับน้องยศอีกทีนึงนะครับอันนี้ลงเรือแล้วขึ้นเรือแล้วลงเรือลำบากนะครับ มันอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลาเห็นทรายด้านข้างไหมมันเป็นบ่อทรายแต่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งตรงข้ามหลังเฟรมน่ะมันจะเป็นบ่อดินอ่า คิดค่าถมถ้าเกิดมันต้องถมต้องลงทุนแปลงนี้ต้องสำหรับคนที่ชอบกีฬาทางน้ำหรือมีแผนไว้ในใจจริงๆนะครับการที่จะซื้อแปลงนี้ได้ ราคาไม่แพงนะตกเฉลี่ยไร่ละ แสนกว่าบาท อ่าก็ลองมาชมกันก่อนนะครับราคาค่อยมาต่อรองกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชม ภาพบนดินกับน้องยศกันเลยนะฮะ ไป
โอ้โหเอายังเนี่ย
เอาละ
เอาแล้วใช่ไหม
เพิ่งขึ้นจากเรือเลยเมื่อกี้
โอ้โหตัวเปียกๆเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องยศจะพาชมด้านบนนะครับเมื่อกี้เราพายเรือ เอ่อไปดูด้านล่างกันแล้วนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นวิวด้านบนด้านล่างก็น้ำโอ้โหฟ้าฟ้าสะท้อนกับแสงอาทิตย์
ใช่ มันอาทิตย์เกิน
อาทิตย์เกินใช่ไหม
เออเมื่อไหร่จะจันทร์สักทีก็ไม่รู้
ไม่ไม่ใช่คนละอาทิตย์กัน
โอ้แดดเปรี้ยงเลย
ใช่ก็ให้ดูเป็นวิงวิงอะไร
นะครับ อ่าเนื้อที่ตอนนี้สามสิบไร่นะครับ
ยี่สิบหกตารางวา
อ่าพิเศษแถมให้นี่มันจะมีวิวภูเขาด้วย
อือฮึ ถูกต้อง น่ะอยู่ตรงนู้นเลย
ภูเขาน้ำสวยมากนะครับ
ใช่
เนื้อที่เดี๋ยวนะหลายคนที่เข้ามาดูแปลงนี้นะครับก็จะติเนี่ยเรื่องของเนื้อที่เหลือน้อยไอ้ตรงบริเวณที่น้องยศเขายืนเนี่ยนะครับกับที่ผมบอกว่า จะมีต้นอะไรนะ
มหาโชค
มหาโชคมหาลาภเนี่ยนะ
อ่าเนี่ยตัวนี้เลย
อ่ามันจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณสักสามไร่ได้
เม็ดเต็มเลย
ไอ้เจ็ดไร่ที่เราบอกไปเนี่ยมันก็คือมันกระจายกันอยู่
ใช่
ขอบรอบนอกนะครับ นี่ อันเนี้ยตรงเนี้ยสามารถปลูกบ้านได้เลยเนาะ
ถูกต้องมันเป็นโคกเลย
อ่า
เพราะว่าเราเข้ามาจากทางนู้นไง
กี่กิโล
ประมาณสักเอาเอาเอาถนนซีเลนเลยนะ
อ่า
ถนนซีเลนเนี่ยสองโลครึ่งแต่ถ้าไปถึง
ถนนสี่เลนนี่เขาเรียกสามสี่ศูนย์
อ่านั่นแหละสามสี่ศูนย์
ที่จะมุ่งหน้าไปชัยนาท
ถูกต้องครับ
เออ
แต่ว่าถนนคอนกรีตมันอยู่แค่นี้ประมาณสักสองร้อยเมตร
อ่า
สองร้อยเมตรถึงถนนคอนกรีตที่มันมีหมู่บ้านแล้ว
อ่า
บ้านคนมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
อยู่ตรงไหนนะ
น่ะน่ะน่ะตรงนั้นทางเข้ามาพอดีเลยที่มันผ่านคอนกรีตก่อนนะ
เอาง่ายๆลงจากบ้านคนนะร้อยกว่าเมตร
อ่าแค่นั้นเอง
เออข้างหน้าปากซอยมันเป็นอู่
ใช่เนี่ยถ้ามองไกลๆเนี่ยมันมีบ้านคนบ้านคนบ้านคนเลย
มีอันนั้นเป็นคนของคนกรุงเทพมาซื้อทำสวนกันหมดเลย
อ้าวนั่นแหละแต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าทางเข้านะบอกเลยข้อเสียใช่ไหม
อ่าข้อเสีย
มันจะพอเข้ามาตอนแรกมันจะดูน่ากลัว
อ่า
ดูน่ากลัวแคบๆใช่ครั้งแรกอะไรก็ไม่ดี
ความรู้สึกของคนครั้งแรกเนาะ อ่า
<laughs> นะแต่ว่ามันก็แค่ประมาณสักร้อยเมตร
อ่า
ประมาณนั้นเท่านั้นเอง
เป็นถนนลูกรังเข้ามาร้อยเมตรลงจากถนนคอนกรีตนะครับ
ใช่
ห่างจากชุมชนมาประมาณร้อยเมตรนั่นแหละไอ้ตรงสุดคอนกรีตอ่ะเอาง่ายๆข้อดีของการมีบ่อน้ำยังไงน้องยศ
ถูกต้อง ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ถ้าใครไม่ติดนะผมว่าเป็นวิว ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของกิจการนะถ้าเรามองทำเลนะ สำหรับผมก็รีสอร์ทมันก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามาบุกเบิกมามาทำแต่งขอบบ่อให้สวยทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ได้
อือฮึ อ่า
อ่าแล้วมีบ้านอยู่ตรงเนี้ยคือมันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มมูลค่าให้พื้นที่อ่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็มีบ้านสวยด้วย
ขึ้นอยู่กับความชอบ
ใช่
ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
ทุกคนที่มาดูที่แปลงนี้นะครับประมาณ เกือบสิบคนแล้วหลังจากลงไปได้ประมาณสองสัปดาห์ก็มีความมุ่งเป้าหมายเดียวกันก็คืออยากจะทำร้านอาหารอยากจะทำรีสอร์ทอยากจะปลูกป่าโดยรอบเนี่ย
อ่า
แต่ทีนี้เขาติเรื่องเดียวนะครับไฟฟ้ามีนะแปลงนี้ไฟฟ้ามีแล้ว
นี่
อ่าถนนสาธารณะเนี่ยยาวประมาณสัก
สี่ร้อย
สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตร
อ่าเกือบเกือบรอบบ่อเอาครึ่งครึ่งรอบวงอ่ะของบ่อเนี้ย
ใช่มีแค่
ไอหัวนู้นอ่ะเป็นถนนส่วนบุคคลที่มีเสาไฟล้อมนะครับ
ใช่ ใช่
ไอฝั่งนู้นน่ะเนื้อที่ว่างๆอีกประมาณสักสองไร่ได้
อืม
เนี่ย ไอเกาะนู้นอ่ะเกาะฝั่งนู้นอ่ะแต่ต้องถม
ใช่
ไอฝั่งนู้นจะเป็นดินฝั่งที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ยเป็นทราย
อือฮึ
อ่าเพราะเขาเป็นบ่อทรายเอาง่ายๆเป็นบ่อทรายบอกเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบางคนก็ว่าทรายกลัวมันจะซุดลองมาชมก่อนนะครับ ดินอ่ะฝั่งนู้นถ้าไม่มีดินอ่ะเขาปลูกทำสวนไม่ได้ขุดร่องน้ำเป็นร่องสวนเหมือนกันปกติทั่วไปครับ ไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่อยู่ในที่เราหมดเลยนะ อ่า
ใช่
มีต้นไม้ใหญ่ให้แล้วนะครับ เนี่ยข้อเสียของแปลงนี้ก็คือพื้นที่บนดินเนี่ยมันมีน้อยเป็นบ่อน้ำสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามไร่ได้
อ่ะประมาณนั้นเลย
อ่า ก็คือสามารถสร้างที่พักอาศัยได้เพราะเนี่ยตรงนี้ก็มีบ้านคนอยู่หลังนึงเนี่ยเห็นไหม
ใช่
เขาเฝ้าบ่อปลาอยู่เนี่ย
ติดวิวภูเขาเลยตรงนั้นอ่ะ
เออ ไฟฟ้ามีแล้วถนนสาธารณะเข้ามาถึงถนนกว้างรถสวนได้นะครับ วิวดีทำเลดีนะครับถ้าเกิดท่านรับในเรื่องของพื้นที่ดินน้อยเนี่ย แล้วก็เป็นบ่อทรายได้ท่านลองมาชมดูก่อน
ใช่
รูปแปลงเนี้ยถ้ามอง รูปสระเนี่ยจะเหมือนอะไรนะถั่วลิสง
อ่ะมีเว้าโค้งนั่นแหละ
เป็นรูปถั่วลิสง ห้าเม็ด
อ่ะ
เออไม่ใช่ลูกซองนะ
ประมาณนั้น วางแปะๆ
ลิสง
ใช่ เลย
จากขอบดินลงแม่น้ำไปเนี่ย ประมาณสิบเมตร
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อ่า ถามว่ามันมีเบิร์มไหมมันก็จะมีเป็นช่วงๆไปบางจุดก็ไม่มีบางจุดก็มี ตรงนู้นน่าจะเป็นหาดทรายเห็นไหมครับ
ใช่
วันนี้ขออนุญาตไม่เดินนะเพราะลูกค้ามาทีไรผมจะพาเดินรอบทุกทีเลย
ใช่
ถนนรอบเลยนะจริงๆขับรถได้แต่ท่านต้องเอากระบะมา
อืม
อ่าแต่มันจะแคบนิดหน่อยนะครับ
แต่ว่า
บอกไว้ก่อน
พื้นที่โดยรวมเนี่ยเดี๋ยวก็มีภาพมุมสูงมาให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดไปให้ดู
อ่า น้องยศตัดต่อเสร็จแล้ว
อ่านั่นแหละ
อ่ะมันอยู่ห่างจากอำเภอกี่กิโล
อำเภอเนี่ยไอ้ที่มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลของตัวโรงพยาบาลนางบวชเนาะ
อ่าไม่ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามนะ
ประมาณสักหก อ่าเฮ้ยไม่ใช่โควิดยังไม่มาถึงนี่ตรงนี้มันเขตภูเขาแล้วเขตบ้านนอกแล้ว
อ่า
อ่าหกโล
หกกิโล
หกโลตลาดตะเลิดอยู่ตรงนั้นเลย
อ่า
นะ ซี เจ เซเว่น อ่ะตรงนั้นอ่ะ
ขับรถก็ไม่ถึงสิบนาที
ใช่
ถ้าเดินก็ประมาณสองชั่วโมง
อ่าแล้วเดินทำไม
อืม แล้วลงจากสามสี่ศูนย์ประมาณสองกิโลได้
<laughs> อ่าสองโลนิด
อ่า จุดนัดพบถ้าจะเจอกันเนี่ยเอา ที่โรงพยาบาลก็ได้มันมีปั๊มน้ำมันปตทอยู่ที่ติดริมแม่น้ำเลยครับท่านไปนั่งทานอาหารรอเราได้เลย
ๆอ่า นะตรงนั้น
เราต้องไปรอท่านดิเราต้องมาถึงก่อนท่านอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้สำหรับแปลงนี้นะฮะแต่ก็คงไม่นานแล้วล่ะคงเร็วๆนี้แล้วล่ะ
อ่า
ที่จะ จบอวสานกันสักทีนะครับ
อืม
ถามว่ามันทำเลมันโอเคไหมโอเค ลงจากถนนลาดยางมาไม่ไกลไม่ไกลจากชุมชนไฟฟ้ามีขาดแต่ประปาเราสูบน้ำเข้ามาน้ำข้างล่างนี่ใสมากนะครับไม่มีเน่านะ อ่า
อันนี้ก็คือมันเจอตาน้ำแล้วแหละ
ใช่
อืม
ตาน้ำหาปลาอยู่อะ
อืมไม่ใช่มันคนละตา
เอาเหรอ
อืม
เอ่อมีคนเข้ามาตกปลาตลอดที่เนี้ยเราเปิดโอเพนนะครับชาวบ้านก็จะใช้น้ำจากเนี้ยทำนาถามว่าแหล่งน้ำนี่มาจากไหนมันจะมีคลองอยู่ตรงนี้ถัดไปประมาณสักห้าร้อยเมตร
เนี่ย
จะมีคลองส่งน้ำของสาธารณะอยู่นะครับ
อ่า
แต่ เราโอ้โหแค่นี้ก็ใช้ไปเถอะเป็นปีครับ
โอ้ในหน้าแล้งก็ไม่ไม่เคยเหือดอ่ะ
เดี๋ยวลองไปเดินดูหัวนู้นหน่อยมันจะมีที่ว่างตรงหัวนู้นอีก
อ่ะปะ ใช่
เนี่ยกว้างนะเหมือนจะแคบนะ
กว้าง
เนี่ยกว้างมากเลยนะตรงเนี้ย เออ อยากให้มาชมครับอย่าพึ่งเออราคา ยกแปลงนี้เท่าไหร่นะ
ยกแปลงมันหนักนะ
เฮ้ยยกกระดาษใบเดียวดิ
อืมยกแปลงอ่ะสี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นบาท
ต่อได้อีก
อ่ะฮะ
เออบางคนมองว่าเฮ้ยเสียเงินสี่ล้านเหมือนซื้อบ่อน้ำใช่
ต่อเลย
ก็ถึงบอกไงว่าความต้องการของแต่ละคนเราไม่เหมือนกันไง
ใช่
ท่านอาจจะมีโครงการมีโปรเจกต์ก็ได้ที่จะซื้อบ่อน้ำไปทำอะไร เออ
ถูกต้อง
แต่ราคานี้มันไม่ใช่จะโหดร้ายแบบเฮ้ยไม่ได้ต้องราคานี้เท่านั้นลดไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เราเข้าใจ เหมือนซื้อที่ดิน เจ็ดไร่ในราคาสี่ล้านกว่าเอาตรงๆอะนะ
ใช่
แต่อยู่ที่ โปรเจกต์ของท่านอยู่ที่ความต้องการ ไปดูนี่ตรงนี้ก็เหลือเยอะ สี่ไร่ได้เนาะโดยประมาณนะตรงเนี้ย
ใช่ ตรงโคกตรงเนี้ยสี่ไร่
อ่า
แล้วก็บริเวณขอบบ่อแม่ถ้าแต่งหญ้าดูดีๆนะมันเขาเรียกมันจะทำทางเดินได้ทำ slope ทางเดินได้
อ่า
นะ
มันต้องมาแต่งต้องมารีโนเวท
ใช่ ถ้าแต่งใหม่แล้วสวยเลย
ใช่ ท่านก็ ขอส่วนลดอะไปตกแต่งพื้นที่ดิ
ใช่
เออขอลดสักห้าแสน ได้หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะ
มันก็ได้รถมือสองอ่ะไอ้พวกตามเต็นท์อ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ลดราคา
อ๋อ
ขอขอลดราคาสักห้าแสนเพื่อจะมาปรับปรุงพื้นที่ก็ลองมาคุยดู
ใช่
เออแต่ห้าแสนมันจะดูโหดร้ายไป
อืม
มันเหนื่อยเหมือนกันเนาะแค่นี้
ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางเข้า
เนี่ย เนี่ยถนนเป็นแบบเนี้ย
ใช่เรา
เนี่ยตรงนี้ยังเป็นที่ว่างอยู่นะ
ใช่อันนี้เป็นโคกในที่
นี่นะติดถนนสาธารณะเลยนะ
อ่า ใช่
เดี๋ยวผมจะให้ดู
ถนน
จุดที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้นะอันนี้คือล้อถนนสาธารณะหมดเลยนะที่น้องยศบอกเมื่อกี้สี่ร้อยเมตรอะนะ
ดูรั้วกันเอาเลยนะ
อ่า
แถบรั้วคือถนน
นี่เราดูวิวนี้สวยมาก นี่ ที่ว่างเยอะไหม
เยอะ
เออ
แต่พอเวลาเทียบปริมาณสัดส่วนกับบ่อน้ำแล้วมันดูน้อยไง
เนี่ย ใช่
อ่า
บางคนก็ ขอบบ่อสามารถปลูกต้นไม้ได้เลยหมดเลยนะครับปลูกป่าได้เลยนะรถวิ่งได้อะมันก็คือมันก็ต้องกว้างอย่างน้อยก็สามเมตรอะ
ใช่
แต่แต่ทางตรงเนี้ยประมาณ
ใช่
สี่ถึงห้า เมตรนะครับความกว้างของทางนะ
อืม
อันเนี้ยที่เจ็ดไร่คือเราเฉลี่ยรอบวงรอบสระ
ใช่ใช่
โอ้ยร้อนเหมือนกัน อันนี้เวลาบ่ายสามนะครับรีวิว
เอามา
อึดถึก ไม่ถึกอยู่ไม่ได้
มา มาให้ดูเปรี้ยงๆอ่านี่
เนี่ยมันก็มีพื้นที่เยอะนะ
มาดู มาดูหัวบ่อเลยนะ นี่ ให้ดูได้เลย
เนี่ยนะ โอ้โห น้ำสีครามฟ้าสีครามเลยนะ
ใช่แล้วดูเมฆอะเมฆแถว
แต่ผิวเราทำไมสีดำวะ
อืม แน่นอนอยู่แล้ว
ดูเมฆดิดูปุยนุ่นดิ
เมฆแถว
เอ้ยปุยเมฆ
เออเมฆแถวเขาเนี่ยเป็นเมฆบริสุทธิ์
ทำไมอ่ะ
ก็ ก็ถ้าเทียบจากกรุงเทพใช่ไหม
พอยังไม่เคยโดนเขาเลย
ไม่ไม่ใช่คนละเขากัน
เอาเหรอ
เมฆบนเขาเนี่ยก็คือมันเหมือนเป็นแหล่งอากาศบริสุทธิ์
อ่าเป็นโอโซน
คนไม่ได้ไปอยู่ใช่ไหม ถ้าอยู่ในกรุงเทพ
เป็นแรงกดอากาศ
อ่าถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ปิ้งหมูควันรถแล้วลอยขึ้นไปอ่ะก็คือเป็นอ่าเป็นเมฆดำเมฆไม่ค่อยดีอันนี้ก็คือแหล่งอากาศบริสุทธิ์
อ่า ดำ อืม นั้นนั้นทิศอึ่งนี่ก็คือของเสียที่เขาปล่อยมา
ถูกต้องครับอันนี้คือ
ก็เลยดำเลย
ถ้าเจอหลีกเลี่ยงไว้ โอ้โหคงเสียใจด้วย
<laughs> นี่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นที่ดินนะลองยศลองเดินไปตรงนี้ดิ
โอ้โห
เนี่ยที่ดินนะไม่ใช่เป็นหญ้าขึ้นมานะ
ใช่
เนี่ยถ้าท่านจะปลูกบ้านก็ปลูกอยู่ใกล้ต้นมหาโชคเลย ต้นมหาโชคนะถ้าเป็นไม้ล้อมมาหลายแสนนะ
อ่า
เออเห็นไหมอันนี้ขอบบึง
ใช่
เนี่ยสวย
แต่งอีกหน่อยแต่งอีกหน่อย
ใช่มันต้องเอาแมคโครมาตกแต่งไอ้กระถินยักษ์เนี่ยก็คือเอาเคลียร์ออกไป
ใช่
แล้วรอน้ำฝนอัดน้ำให้เต็มเลย
ตอนนี้เปรียบเสมือนนางงามไทยที่ยังไม่แต่งหน้า
อืม
อ่า
<laughs> ยัง
<laughs>
เออเอาเอาเอาตามนั้นก็ได้
นางสาวไทยที่ยังไม่แต่งหน้า
ทุกคนเลยป่ะ
<laughs>
หน้าสดเขาเรียกหน้าสด
อ่าตอนนี้ยังหน้าสดอยู่
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าร่มก่อน นี่เดี๋ยวให้ดูถนนรอบบึงว่ามันขนาดไหนนะ เนี่ยมันห่างจากหมู่บ้านร้อยเมตรเดี๋ยวมองเห็นนะอู่เป็นอู่ข้างหน้าบ้าน
อ่า ให้ดูเลย ทางเข้ามาจะมืดมนมืดมนหน่อย
นี่นะ ถนนกว้าง รถสวนได้นะเนี่ยคือถนนสาธารณะ เนี่ย เนี่ยสาธารณะเนี่ยหลุดโค้งนี้ไปก็เจอบ้านคนแล้วนะ
ใช่
เนี่ย
เนี่ย
ประมาณหกเมตร
เขตตั้งแต่เสาเนี่ยหกเมตรได้แต่ว่าดินมันไม่เต็มไงมันก็เลยดูแคบหน่อย
ใช่ ใช่ จุดเริ่มต้นของที่เราคือหลักต้นนี้
อ่า
แล้วเนี่ยเป็นถนนแบบเนี้ยคือรอบสระเนี่ยอย่างเงี้ยกว้างไหม กว้างมันจะมีช่วงบางช่วงกว้างบางช่วงแคบ แล้วดูวิวนี้นะสวยมาก
ใช่
เนี่ยดูมุมนี้นะ
วนได้รอบอ่ะพี่
เออ เนี่ยถ้าท่านรับเงื่อนตามสิ่งที่เราคุยได้นะ ท่านมาชมเลยนะครับถ้ารับไม่ได้ก็อย่าเสียเวลาไม่ได้หรือจะไปดูที่อื่นมาก่อนก็ได้
ใช่
อ่าแล้วเรามาดูที่เราที่สุดท้าย ไม่ขอเป็นที่หนึ่งอ่า
แต่ขอเป็นตัวเลือกสุดท้าย
อ่า
โอ้โห คม
สุดท้ายนี่ ล็อกอยู่เลยอะ
<laughs>
อ่ะโอเคก็ฝากไว้หนึ่งคลิป หนึ่งแปลงนะครับสามสิบไร่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีราคายกแปลงเนี่ย สี่ล้าน
สามแสน
เจ็ดหมื่นบาท
อ่า
ราคาต่อรองได้แล้วพบกันใหม่นะครับกับ น้องยศทิศอึ่งกำนันโอแล้วก็ทิศบอยในคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ร้อนมากบ๊ายบาย
อืม สวัสดีครับบ๊ายบาย